ราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนนี้อยากจะเตือน อารมณ์แล้วก็ feel อะ feel แบบอารมณ์ของคนราศีกุมภ์สักนิดนึงนะ คือช่วงนี้นะคะเหมือนเราแบบจิตตกได้ง่ายๆนะ เหมือนเจอเรื่องนิดๆหน่อยๆเราก็รู้สึกแบบว่า fail มากๆแบบว่าดีแบบสุดๆไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังสักนิดนึงนะ อย่าแบบว่า รู้สึกอะไรที่มันลึกๆ หรือว่ารู้สึกแบบ fail หนักๆ คือพยายามหาจุดตรงกลางที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่แล้วมันสบายใจที่สุดนะคะ อาจจะอยู่กับเพื่อนหรือว่า อยู่ในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่จมดิ่งกับความรู้สึกจนเกินไปนะ ในส่วนเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอ่ะจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของงานเรามากขึ้น อาจจะเป็นคนแบบว่า partner ในแบบคู่หูในการทำงานของเรานะคะ แล้วยิ่งถ้าใครเนี่ยทำงานแบบว่า สองสามคนน่ะเป็นทีมแบบเล็กๆนะ ความปังอ่ะค่อนข้างที่จะมีสูงมากๆเลยนะคะ และถ้าใครเนี่ยที่มี plan ที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกับแฟนเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลยนะ แต่ก็อยากจะให้วางแผนสักนิดนึง เวลาแบบมีปัญหากันในระยะหลังเนี่ยก็อาจอาจจะต้องเคลียร์หรือว่าอาจจะต้องแบบเออตกลงกันสักนิดนึงนะคะว่าเออจะตกลงกันสักนิดนึงว่า ในส่วนธุรกิจเนี้ย กำไรของแต่ละคนอาจจะได้ที่จะได้เท่าไหร่ เวลาแบบเลิกกันไปหรือว่าเวลาแบบจบยุติความสัมพันธ์กันไปเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะ ในส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆแล้วการเงินอ่ะค่อนข้างปังมากๆเลยนะ แต่อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่างที่บอกไป เรารู้สึกว่ามีความแบบ พอจะจ่ายอะไรสักทีนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่พอเดี๋ยวมันจะแบบไม่อันนู้นอันนี้อะไรแบบนี้คือมันเหมือนเราคิดเยอะอะดังนั้นเนี่ยก็คือ ปังจริงแต่ก็อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบางทีบางครั้งอะคนเราเครียดมากๆอะก็อาจจะใช้จ่ายแบบว่าเปย์ตัวเองนะคะจนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีเงินเหลือเก็บนะดังนั้นก็รอบคอบนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินนะในส่วนเรื่องของ ความรักของคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างที่จะเฟลมากๆเฟลหนักๆคือถ้าเราแอบชอบหรือว่าแอบรักใครเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีโอกาสโดนเทหรือว่าโดนถูกปฏิเสธมาได้นะคะ ในส่วนคนที่โสดสนิทเลยเนี่ยก็คือ รู้สึกว่าเรายังไม่ยังยังไม่พร้อมอะที่จะเปิดใจให้กับใครจริงๆหรือว่าเจอแล้วคนคนนั้น ที่เราชอบแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอก เรากับเขามันดูต่างกันมากอะไรอย่างงี้อย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยคนโสดในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความกังวลในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบเลยนะ ต่อมานะคะในในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเหมือนกันนะคะเราค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนอยากอยู่ตัวคนเดียวอยากเฟดตัวเองออกมานะเหมือนจริงๆแล้วถ้าจะถ้าให้มองนะคะความสัมพันธ์อะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรจนเราจะต้องแบบกังวลขนาดนั้นนะแต่มันตัวเราเองอะค่ะที่แบบถอยออกมาเพื่อที่จะแบบว่าหาจุดยืนให้กับตัวเองแบบนี้นะคะถ้าใครนะคะที่เป็นแฟนกับคนราศีกุมเนี่ยช่วงนี้ก็ปล่อยเขาสักนิดนึงนะแล้วถ้าเขาดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเราเองนะในส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะอ่าให้ระวังนะคะเรื่องของ เอ่อพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะแบบว่า หน้าวูบบ้างแบบมีวูบหน้ามืดบ้างนะคะก็ให้ระวังสักนิดนึงนะคะ